สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอเต้าเจี้ยวหลนสูตรโบราณ หลนเป็นอาหารไทยโบราณที่เน้นกะทิโดยไม่ใส่เครื่องเทศ อยู่ในตระกูลเดียวกับน้ำพริก เพราะต้องทานคู่กับผัก วัตถุดิบหลักของเราเต้าเจี้ยวขาว หมูบดและไข่ไก่ครับ กะทิ น้ำตาลปี๊บและน้ำมะขามเปียกครับ หอมแดง พริกชี้ฟ้าแดงเหลืองเขียว เต้าเจี้ยวขาวครับ ล้างทำความสะอาดไล่ความเค็มสามน้ำ สะเด็ดน้ำแล้วนำมาตำใส่ครก หรือใช้เครื่องปั่นตามถนัดเลยครับ ตำหยาบหรือละเอียดได้ตามใจชอบครับ ตั้งกระทะใส่หมูบดและเต้าเจี้ยวครับ ตามด้วยกะทิครับ ยังไม่ต้องเปิดเตาคนให้หมูกระจายและส่วนผสมเข้ากันก่อน วิธีนี้จะทำให้หมูไม่ติดกันเป็นก้อน สะดวกในการรับประทานครับ คนส่วนผสมให้กระจายกันดีแล้วก็เปิดไฟได้เลยครับ คนไปเรื่อยๆด้วยไฟกลาง พอเริ่มเดือดและหมูสุกก็เติมหอมแดงครับ เติมกะทิเพิ่มอีกหนึ่งร้อยกรัม พอเริ่มเดือดก็ใส่น้ำตาลปี๊บครับ คนให้เข้ากันแล้วชิมรสก่อน ในตัวของเต้าเจี้ยวมีความเค็ม พอเค็มหวานเข้ากันแล้ว ค่อยเติมน้ำมะขามเปียกครับ ใส่น้ำปลานิดหน่อยเพิ่มความหอม ถ้าเค็มมากแล้วก็ไม่ต้องใส่ครับ ได้รสชาติถูกใจแล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้าซอยครับ ใส่ไข่ไก่หนึ่งฟอง คนให้เข้ากัน พอเดือดอ่อนๆ ไข่สุกแล้วก็ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ